สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หลังจากที่ Dior Spring and Summer ก็ได้มีการออกกระเป๋านะคะ หลายคนอาจจะแวะเข้าไปดูที่shop Dior แล้ว ก็จะเปิดขายจริงก็วันที่ ยี่สิบห้า กุมภานะคะ ก็มีหลาย ๆ ใบค่อนข้างน่าสนใจ โดยเฉพาะปีนี้ได้มี Dior Caro ออกมาที่เคยทำคลิปพูดคุยเกี่ยวกับ brandname ไปตั้งแต่ต้น ๆ นะคะ ช่วงแรก ๆ เป็นว่า Dior Caro ทำไซส์ออกมาได้ค่อนข้างดีค่ะ แต่มาพูดถึงใน season นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็จะเป็นพวกของเล็กๆนะคะ ตอนนี้ Dior ก็เลยมาออกของเล็กๆ ที่น่ารักและก็ไม่แพ้แบรนด์ Chanel ค่ะ กระเป๋าตังตัวนี้เป็นกระเป๋าตังซิปรอบของ Chanel ก็ค่อนข้างฮิตเนาะ ซึ่งทรงภายในเหมือนกันเลยค่ะ มาดูภายในกันดีกว่า ภายในเหมือนกันเหมือนก๊อปปี้กันมาเห็นเห็นเลยค่ะ และนอกจากนั้นตัวกระเป๋ายังเป็นหนัง calf อีกและค่อนข้างดูเหมือนคาเวียร์นะ โดยสีที่เบนเห็นนะคะจากจากทุกอย่างเนี่ยก็คือสีดำกับสีเบจเนาะ สีเบจก็ค่อนข้างสวยเหมือนกัน ก็เป็นเบจที่ตัดกับอะไหล่ทองนะ การใช้ Dior ข้อดีของมันเลยที่เบนอยากจะบอกคือ ตัวอะไหล่ของเขาค่ะไม่ fade เพราะว่าอย่าง Chanel อ่ะใช้ไปสักพักอะค่ะ ตัวอะไหล่ของเขาอะเบนว่า fade คือ Dior นี่กระเป๋าแบบนานกว่ายังทนทานกว่านะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยมีสิ่งที่เบนว่าน่ารักมากเลยทีเดียวอะเอามาบอก เบนชอบตัวนี้ค่ะ เป็นกระเป๋า phone case นะคะ แถมมีกระเป๋าตังค์เล็กๆนะคะ ไซส์ก็ประมาณบัตรเครดิตนะคะ ใหญ่กว่าบัตรเครดิตนิดนึงเอาไว้ใส่ตังค์แยกออกมาหรือว่าใส่ AirPods ได้ และนอกจากนั้นนะคะ คือตัวสายออกมาเล็กๆนะ แต่ว่าถ้าดูจากอันนี้จะเหมือนอะไรก็น่าจะเหมือน Prada ค่ะ และราคาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากมายนะ ราคาของเขาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่น่ารักมากเลย แล้วก็จะเริ่มวางขายแล้ว นอกจากนั้นค่ะตัวที่เบนว่าน่าสนใจอีกก็คือตัวสายตัวนี้ที่ออกมาเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นสายที่มีขนาดเล็กกว่าของเบนอีกลงไปก็คืออย่างสายของเบนที่เบนซื้อมาเนี่ยมันคือประมาณ สอง นิ้ว แต่ตัวสายตรงนี้ประมาณ หนึ่ง นิ้ว ซึ่งเล็กแล้วก็ปรับได้สามารถที่จะห้อยคอได้ หรือสามารถที่จะ cross body ได้นะคะ ก็ในส่วนนี้เขาทำออกมาเพื่อห้อยไอตัวกระเป๋ากลมๆเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เหมือนกลายเป็นว่าคือทุกแบรนด์เนี่ยจะออกกระเป๋าไซส์เล็กกันมากออกมาเพื่อมาเป็น accessory ที่ติดอยู่กับตัวเราค่ะ โดยส่วนตัวแล้วว่าถ้าซื้อกระเป๋าที่ใส่มือถือได้รุ่นเมื่อกี้อะค่ะ ก็ต้องมาซื้อสายนะเบนว่าเพื่อเอามาใส่แล้ว cross body อยู่ข้างๆอะค่ะ ถึงจะสวย ถ้าเรา cross body อยู่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ซึ่งทรงกระเป๋าค่อนข้างน่ารักทีเดียวเลย เบนมองว่าหนัง Dior ถึงแม้ว่าเป็นหนัง calf เนี่ยค่อนข้างที่จะทนเหมือนกัน แล้วก็ใช้งานได้ง่ายอยู่เหมือนกันค่ะ และก็ค่อนข้างสวยทีเดียว โดยส่วนตัวอันนี้ก็เป็นกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะคะ ซึ่งสามารถที่จะแกะออกใบเล็กเอาไปใช้อย่างอื่นได้ และใบใหญ่จะไปใช้ อย่างอื่นได้ ซึ่งค่อนข้าง functional มาก ก็เป็นทางเลือกนะคะสำหรับตัว season ใหม่ ถ้าถามว่า season ใหม่มีกระเป๋าอะไรออกมา ก็คือเป็นแนวออกจะเป็น deep blue อะค่ะ น้ำเงินเข้มๆ ซึ่งเบนมองว่า มันไม่ค่อยสวยละก็เหมือนทั่วๆไป ก็เลยมามองของเล็กๆของ Dior ซึ่งมีความน่ารักเช่นเดียวกันค่ะ ก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ หรือทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นว่าเป็นยังไงบ้างคะ ระหว่างกระเป๋าตังค์อันนี้น่าใช้หรือเปล่า ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยกันนะคอมเมนต์ด้วยละกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะคะ